ตามอย่างนี้ค่ะเขาก็มาไว้ตรงข้างโคนต้นไม้ข้างต้นไม้นะคะเพื่อนๆนะเพื่อ อย่างต้นไหนที่เราอยากจะให้น้ำเขาหยุดหัก เขาก็จะ เอาตั้งวางไว้แถว โคนต้นไม้หรือถ้าเป็นสมัยโบราณก็หัก เขาก็จะ เอาตั้งวางไว้แถว โคนต้นไม้หรือถ้าเป็นสมัยโบราณก็เสียเนาะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของตุ่มไซส์เล็กๆแบบนี้ บางคนก็เอาไปใช้ในการใส่ข้าวสารตลอดเวลาแล้วก็ไปวางไว้ได้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เต็ม นี่นะนี่ใส่น้ำไว้ให้เต็มแบบนี้ ใส่น้ำไว้ให้เต็มแล้วก็ เอาไว้เพื่อ ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ถนนหนทางถ้าหน้าฝนก็จะมีแต่ คนใช้จะใช้ทำอะไรใช้กับอะไรใช้ได้หมดค่ะเพราะเขาทำจากดินนะเพื่อนๆนะ ใส่ข้าวสารก็ไม่มีความชื้นเพราะดินเขาจะดูดความชื้นออกแต่เราก็ต้องรู้เลยว่า ต้นไม้ต้นนี้ต้องการน้ำแบบไหนนะคะเพื่อนๆนะถ้าเขาต้องการน้ำมากก็ ไม่ใช่ปัญหาในการ เน่า ไว้หุงในสมัยโบราณ สีข้าวมาไว้เสร็จแล้วก็เอาข้าวสารมาใส่เอาไว้เอาฝาปิดเอาไว้นะคะ นี่ค่ะเป็นภาชนะไม่ขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าบ้านสมัยโบราณนี่จะยกพื้นสูงนะเพื่อนเนาะ ยกพื้นสูงเขาก็จะใส่น้ำขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าบ้านสมัยโบราณนี่จะยกพื้นสูงนะเพื่อนเนาะ ยกพื้นสูงเขาก็จะใส่น้ำเดินมาใต้ต้นไม้หรือเราเดินผ่านทีไรแล้วก็ตักน้ำเทจอกใส่ได้ ให้ชีวิตเขา เช้ากลางวันเย็นถ้าเราเดินผ่านต้นไม้พวก ทำพวกปลาลงปลาลานะคะเพื่อนๆนะ ตามสมัยอยู่บ้านนอกนะยายไฝเห็นพ่อแม่นี่ก็เอา ตุ่มอย่างนี้แหละค่ะ หยดน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆรูปทรงหยดน้ำตุ่มขนาดเล็กแบบนี้ส่วนมากไว้เพื่อ ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ถนนหนทางถ้าหน้าฝนก็จะมีแต่ ตุ่มขนาดเล็กเนาะ นี่ ตุ่มขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ก็เล็กไม่มากเท่าไหร่หรอกค่ะก็ เอาไว้นะที่ยายไฟเอามาพูดให้ฟังเนาะ สนับสนุนยายไฟได้โคลนนะเพื่อนๆมีแต่โคลนตมเดินก็บางทีเดินไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะคนโบราณเนาะ ยายไฟเป็นคนโบราณเรื่องเห็นพฤติกรรมแบบนี้มา บรรจุใช้บรรจุทิ้งเอาไว้เป็นปีๆไม่เป็นไร นะคะใส่ข้าวสารใส่น้ำแล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าบ้านสมัยโบราณนี่จะยกพื้นสูงนะเพื่อนเนาะ ยกพื้นสูงเขาก็จะใส่น้ำไว้ตามเนี่ยอย่างนี้ค่ะเขาก็มาไว้ตรงข้างโคนต้นไม้ข้างต้นไม้นะคะเพื่อนๆนะเพื่อ อย่างต้นไหนที่เราอยากจะให้น้ำเขาอยู่ก็ได้ที่เราอยากใส่เพราะเขาเป็นตุ่มขนาดเล็กหรือ บรรจุผู้ที่บางเรื่องที่เพื่อนๆไม่รู้ให้รู้นะคะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ตามเนี่ยอย่างนี้ค่ะเขาก็มาไว้ตรงข้างโคนต้นไม้ข้างต้นไม้นะคะเพื่อนๆนะเพื่อ อย่างต้นไหนที่เราอยากจะให้น้ำเขาหยุดเดินมาใต้ต้นไม้หรือเราเดินผ่านทีไรแล้วก็ตักน้ำเทจ๊อกใส่ได้ ให้ชีวิตเขา เช้ากลางวันเย็นถ้าเราเดินผ่านต้นไม้ขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าบ้านสมัยโบราณนี่จะยกพื้นสูงนะเพื่อนเนาะ ยกพื้นสูงเขาก็จะใส่น้ำหัก เขาก็จะ เอาตั้งวางไว้แถว โคนต้นไม้หรือถ้าเป็นสมัยโบราณก็ หยดน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆรูปทรงหยดน้ำตุ่มขนาดเล็กแบบนี้ส่วนมาก เขาก็จะ เอาตั้งวางไว้แถว โคนต้นไม้หรือถ้าเป็นสมัยโบราณก็ เอาไว้ตรง กระไดตรงทาง เป็นรูปแบบไหนคะรูปทรงหยดน้ำเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่ารูปทรงหยดน้ำ นะคะนะที่ยายไฝเอามาพูดให้ฟังเนาะ สนับสนุนยายไฝได้ เขาก็จะ เอาตั้งวางไว้แถว โคนต้นไม้หรือถ้าเป็นสมัยโบราณก็ได้ที่เราอยากใส่เพราะเขาเป็นตุ่มขนาดเล็กหรือ บรรจุไว้เพื่อ ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ถนนหนทางถ้าหน้าฝนก็จะมีแต่ ขี้โคลนนะเพื่อนๆนะมีแต่โคลนตมเดินก็บางทีเดินไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะคนโบราณเนาะ ยายไฝเป็นคนโบราณเรื่องเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาสวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายไฝมาถ่ายตุ่มน้ำไม่ดูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้คือตุ่มใส่น้ำขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆนะจำเป็นว่าต้องใส่แต่น้ำอย่างเดียว ใส่ข้าวสาร ใส่ข้าวโพด ใส่อะไรข้าวก็จะไม่เป็นลาก็ข้าวต่างจังหวัดบ้านเราสีใหม่ๆไม่มีสารกันบูดกันเสียใส่นะคะเพื่อนๆนะนี่คือประโยชน์ของตุ่มไซส์เล็กๆที่บางเรื่องที่เพื่อนๆไม่รู้ให้รู้นะคะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า จำเป็นว่าต้องใส่แต่น้ำอย่างเดียว ใส่ข้าวสาร ใส่ข้าวโพด ใส่อะไรในการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆ กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝได้หาเรื่องดีๆเล่าเรื่องขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าบ้านสมัยโบราณนี่จะยกพื้นสูงนะเพื่อนเนาะ ยกพื้นสูงเขาก็จะใส่น้ำพวก ทำพวกปลาลงปลาร้านะคะเพื่อนๆนะ ตามสมัยอยู่บ้านนอกนะยายไฝเห็นพ่อแม่นี่ก็เอา ตุ่มอย่างนี้แหละค่ะ เป็นรูปแบบไหนคะรูปทรงหยดน้ำเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่ารูปทรงหยดน้ำ นะคะที่บางเรื่องที่เพื่อนๆไม่รู้ให้รู้นะคะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า การรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝได้หาเรื่องดีๆ เล่าเรื่องค่ะ หยดน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆรูปทรงหยดน้ำตุ่มขนาดเล็กแบบนี้ส่วนมากไว้เพื่อ ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ถนนหนทางถ้าหน้าฝนก็จะมีแต่ เขาก็จะใส่น้ำไว้ตรง ทางขึ้นตรงกระไดทางขึ้นข้างล่างเนาะ ก่อนจะขึ้นบ้านเขาก็จะตักน้ำจากตุ่มเล็กๆตรงนี้แหละค่ะล้างเท้าแล้วก็ค่อยขึ้นบ้าน นี่ค่ะคือการประโยชน์ใช้สอยของ เอาไว้ตรง กระไดตรงทางเอาไว้เพื่อ ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านเพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ถนนหนทางถ้าหน้าฝนก็จะมีแต่พวก ทำพวกปลาลงปลาร้านะคะเพื่อนๆนะ ตามสมัยอยู่บ้านนอกนะยายไฝเห็นพ่อแม่นี่ก็เอา ตุ่มอย่างนี้แหละค่ะตลอดเวลาแล้วก็ไปวางไว้ได้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เต็ม นี่นะนี่ใส่น้ำไว้ให้เต็มแบบนี้ ใส่น้ำไว้ให้เต็มแล้วก็ พวก ทำพวกปลาลงปลาร้านะคะเพื่อนๆนะ ตามสมัยอยู่บ้านนอกนะยายไฝเห็นพ่อแม่นี่ก็เอา ตุ่มอย่างนี้แหละค่ะนะที่ยายไฝเอามาพูดให้ฟังเนาะ สนับสนุนยายไฝได้เหลือเนาะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของตุ่มไซส์เล็กๆแบบนี้ บางคนก็เอาไปใช้ในการใส่ข้าวสาร เดินมาใต้ต้นไม้หรือเราเดินผ่านทีไรแล้วก็ตักน้ำเทจอกใส่ได้ ให้ชีวิตเขา เช้ากลางวันเย็นถ้าเราเดินผ่านต้นไม้นะที่ยายไฝเอามาพูดให้ฟังเนาะ สนับสนุนยายไฝได้สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายไฝมาถ่ายตุ่มน้ำไม่ดูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้คือตุ่มใส่น้ำขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆนะตุ่มขนาดเล็กเนาะ นี่ ตุ่มขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ก็เล็กไม่มากเท่าไหร่หรอกค่ะก็ เอาสวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายไฝมาถ่ายตุ่มน้ำไม่ดูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้คือตุ่มใส่น้ำขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆนะตลอดเวลาแล้วก็ไปวางไว้ได้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เต็ม นี่นะนี่ใส่น้ำไว้ให้เต็มแบบนี้ ใส่น้ำไว้ให้เต็มแล้วก็ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายไฝ มา